สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนอีกครั้งนะคะ พี่วินเซนต์ค่ะ
พี่กีตาร์ครับ
กับรายการ Don Bosco Variety
ดอนบอสโก วาอะไร ใกล้ถึงวันที่ 31 มกราคมอีกครั้งแล้วนะครับพี่พิเศษ
ใช่แล้วค่ะพี่กีตาร์วันที่ 31 มกราคม เป็นวันที่เราจะระลึกถึงบิดาอันเป็นที่รักของเรานะคะ คุณพ่อบอสโกนั่นเองค่ะ
ในปี 2023 นี้ คุณพ่ออัคราธิการ คุณพ่ออังเฮล เฟอร์นันเดส อาร์ติเม ได้ให้คำขวัญแก่พวกเรา รู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
เอะใช่ที่อยู่บนเวทีนี้หรือเปล่าคะ As the Yeast in today's human families
ใช่แล้วครับ นี่แหละ ทราบไหมครับว่าหมายความว่าอะไร
นั่นสิคะ หมายความว่าอะไรกันแน่คะ
พี่เชื่อว่าน้องๆ คงอยากติดตามใช่ไหมครับ ว่ามันแปลว่าอะไร อย่างนั้นเราไปเรียนรู้ร่วมกันเลยครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
Preview.
As the Yeast in today's human family ดุจเชื้อแป้งในครอบครัวมนุษย์ทุกวันนี้ เป็นคำขวัญของคุณพ่ออัคราธิการ ที่เชื้อเชิญเราแต่ละคนให้เป็นเชื้อแป้งในสังคมที่เราอยู่ พระเยซูเจ้าเปรียบเทียบพระอาณาจักรของพระเจ้า เป็นดั่งเชื้อแป้ง ที่ทำให้พระอาณาจักรของพระเจ้าแผ่ขยายไปอย่างกว้างขวาง ยีสต์หรือเชื้อแป้ง เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่ในกระบวนการทำขนมปัง เชื้อแป้งถูกใช้เพื่อทำให้แป้งฟูขึ้น และทำให้ขนมปังมีรสชาติที่อร่อยขึ้น ดังนั้นการเป็นเชื้อแป้งในสังคม คือการเปลี่ยนแปลงสังคมที่เราอยู่จากภายใน เหมือนกับเชื้อแป้งที่ทำให้แป้งฟูขึ้น
โอ้โห น่าสนใจจริงๆนะครับ การเปรียบเทียบเราแต่ละคนให้เหมือนเชื้อแป้งในสังคม มันเรียกร้องให้เราแต่ละคนออกมาทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ จริงๆ เราสามารถทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ด้วยความตั้งใจจริง ไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่เลย เหมือนกับเชื้อแป้ง ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่ทำหน้าที่ของมันให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ออกมาได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ เราสามารถเป็นเชื้อแป้งในสังคมได้ด้วยการทำสิ่งเล็กที่เรียกว่ารักครับ
เห็นด้วยค่ะ การทำสิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่ารักนั้น คุณพ่อบอสโกต้องดีใจมากแน่ๆเลยค่ะ
จึงอยากเชิญชวนทุกคนในเวลาที่เตรียมตัวฉลองพระวอสโก เรามาทำสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักด้วยกันนะครับ
แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ